สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่วิวนะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปี ตอนนี้ทำงานเป็นเภสัชกรนะคะ พี่จบอะไรมาก็คือจบคณะเภสัชศาสตร์ค่ะ สาขาบริบาลเภสัชกรรมจากมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ คณะที่พี่เรียนก็คือคณะเภสัชจริงๆมันจะแยกอยู่เป็นสองสายอะค่ะ ก็คือสาย care กับสาย sci สาย care เนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะคะแต่ถ้าสาย sci ก็คือสายวิทยาศาสตร์จะเป็นเภสัชกรที่อยู่ตามโรงงานยาต่างๆนะคะ จะเป็นคนแบบว่าพัฒนาสูตรเนี่ยค่ะคิดค้นตัวยาค่ะ แต่ว่าพี่เนี่ยจะอยู่ในส่วนของการดูแลคนไข้ เภสัชกับคนไข้จะแยกกันชัดเจนนะคะ ระหว่างสาย sci กับสาย care เนาะอ่ะที่ต่อไป ลักษณะการเรียนก็คือของพี่เนี่ยจะเรียนทั้งหมดหกปีนะคะ ในสามปีแรกเราจะเรียนพื้นฐาน พื้นฐานในที่นี้ก็คือปีหนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับพื้นฐานทั้งหมด ชีวะ เคมี ฟิสิกส์เนี้ยค่ะ คณิตศาสตร์ เป็นสิ่งที่ต้องนำไปใช้ในปีต่อไป พอเริ่มขึ้นปีสองก็จะเริ่มเรียนตัวคณะมากขึ้น ก็จะมีในส่วนของอ่าเรียนทำยาจะเรียนทั้งหมดสี่ตัวเนี้ยค่ะ เป็นตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ จะเรียนไม่เหมือนกัน ก็จะมียาเม็ด เรียนทำยาเม็ด ยาฉีดอย่างเงี้ย มีเยอะมาก ต่อไปก็จะเป็นสาย care ก็คือเรียนเกี่ยวกับ การใช้ยาทั้งหมดอะค่ะ จะเริ่มก่อนก็คือยาเนี่ยประมาณว่าชื่อยาอะไร มีโครงสร้างยังไงค่ะ ออกฤทธิ์ยังไง ผ่าน receptor ไหน ผลข้างเคียงจากการใช้ยาคืออะไร ก็คือเรียนรายละเอียดเกี่ยวกับยาทั้งหมดทุกตัวที่มีในโลกใบนี้ ถึงต่อไปถ้าจบปีสามแล้วเนี่ย เราก็จะมีความรู้พื้นฐานในระดับหนึ่งขึ้น ปีสี่ก็จะเป็นชั้นคลินิกเนี่ยค่ะ ชั้นคลินิกก็คือชั้นที่เรียนเกี่ยวกับผู้ป่วยทั้งหมด สี่ ห้า หก จะเรียนกับผู้ป่วยทั้งหมดเลย ก็จะเป็นเขาเรียกว่า therapy อะค่ะ therapy มีทั้งหมดสี่ตัวต้องเรียนตัวหนึ่งให้ผ่านถึงจะไปตัวสองได้ เขาเรียกว่าเรียนแบบเป็นซีรีส์นะคะ เรียนว่าผู้ป่วยลักษณะประมาณนี้ควรจะใช้ยาประมาณไหน อย่างเช่น คุณหมอบอกว่าคนนี้เป็นโรคความดันโลหิตสูง แต่ว่าเขาดันมีโรคประจำตัวโรคอย่างอื่น อย่างเช่น เป็นโรคไตอ่ะทีนี้ยาตัวนี้อาจจะใช้ไม่ได้ ยาทางเลือกต่อไปคืออะไรเนี่ยค่ะ หน้าที่ของเภสัชกรก็คือแนะนำยาทางเลือกให้คุณหมอว่าเรามีตัวเลือกที่ดีกว่าคืออะไร รวมทั้งหน้าที่ที่สำคัญที่สุดก็คือติดตามการใช้ยาค่ะว่าคนไข้ใช้ยาไปแล้วปลอดภัยไหม อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุด เพราะเราจะตั้งโจทย์ไว้ว่าหนึ่งคนไข้ใช้ยาแล้วคนไข้ต้องปลอดภัยเนี่ยค่ะสองก็คือประสิทธิภาพที่ได้เนี่ยดีไหม ถ้าไม่ดีเราต้องเปลี่ยนไปใช้อะไรเนี่ยค่ะ อ่า ของพี่เงินเดือนของพี่ก็ถ้าจบมาเนี่ยค่ะสาย care สาย care เนี่ยหรือว่าสายบริบาลผู้ป่วยเนี่ยอาจจะทำงานในส่วนของโรงพยาบาลได้โดยตรงโรงพยาบาลรัฐบาลหรือว่าโรงพยาบาลเอกชนหรือว่าจะไปอยู่ร้านยาก็ได้ของพี่เลือกมาร้านยานะคะเพราะว่าพี่มีความชอบเพราะว่าตอนปีหกอะค่ะเราจะฝึกงานทั้งปีมีทั้งหมดหกผลัดในหกผลัดก็จะเวียนไปที่ต่างๆอย่างเช่นอยู่โรงพยาบาลอยู่ร้านยาอาจจะไปอยู่โรงงานอย่างเงี้ยค่ะก็พบว่าตัวเองเนี่ยชอบร้านยามากที่สุดก็เลยเลือกมาทำงานที่ร้านยาค่ะเงินเดือนสตาร์ทถ้าในส่วนของร้านยาจะอยู่ที่ประมาณ rate สามหมื่นห้าถึงสี่หมื่นห้าไม่รวมพาร์ทไทม์ค่ะ ก็ของพี่ได้ประมาณสี่หมื่นห้าก็คือเงินเดือนแล้วก็ใบประกอบค่ะ เรียนสายอื่นมาถ้าตั้งแต่มัธยมอะค่ะ สายที่เรียนควรจะเป็นวิทย์คณิตเท่านั้นจะรับแค่วิทย์คณิตเท่านั้นเลยค่ะแล้วก็มาสอบอ่า สำหรับการสอบก็คือว่ามันมันมีการเข้าได้หลายอย่างอะค่ะอาจจะเป็นสอบตรงหรือสอบกลางของประเทศ เนี่ยค่ะก็สอบได้แต่อย่างที่สอบมาจากสอบ admission ก็คือสอบของส่วนกลางของประเทศค่ะอันนี้ก็จะไปดู rate แต่ละปีก็เหมือนจะไม่เท่ากันอาจจะใช้ จี แพ็ค ก็คือเกรดเข้ามาคำนวณด้วยร่วมกับคะแนน แกด แพด อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คำนวณตอนนั้นที่เข้ามาประมาณคะแนนประมาณ สองหมื่น ต้นๆค่ะพอเข้ามาก็จะเริ่มเรียน ค่ะ ลักษณะการทำงานจบมาใหม่ๆก็ประมาณนี้ค่ะเภสัชจบใหม่แล้วแต่ว่าใครจะเลือกไปทำงานที่ไหน งานมันค่อนข้างจะกว้างขึ้นอยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบสามารถเลือกได้หลายทางบางคนไม่ชอบสายดูแลผู้ป่วยอาจจะชอบสายวิจัยก็จะไปโรงงานได้ ค่ะ งานค่อนข้างจะมีเยอะมากให้เลือกทำค่ะ
ที่ไปสัมภาษณ์เภสัชกรมานะคะเภสัชกรเนี่ยต้องเรียนเรียนมหาลัยก็มีหลายมหาลัย จำเพาะอยู่หลายมหาลัยเลย มันก็จะ แตกแขนงออกมาเป็นวิชาที่เรียนตามแต่ละปีในแต่ละปีเนี่ยก็จะไม่เรียนเรียนไม่เหมือนกันจะเรียนแตกต่างกันออกไปเภสัชนะคะก็จะเรียน ช่วงม.ปลายเนี่ยจะเรียนเฉพาะสายวิทย์คณิตเท่านั้นพี่เขาย้ำว่าต้องสายวิทย์คณิตเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ปีหนึ่งนะคะ ก็จะเริ่มเรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ชีวสถิติ และเซลล์และชีวะระดับโมเลกุลค่ะ แล้วก็จุลวิทยาทางการแพทย์ และแล้วก็ปรสิตวิทยาทางการแพทย์ทั่วไป สรีรวิทยาทางการแพทย์ทั่วไปค่ะ แล้วก็ชีวเภสัชกรรม และเภสัชกรรมศาสตร์ พิษวิทยาคลินิก แล้วก็มนุษย์กับสิ่งแวดล้อมค่ะ
จะเรียนเนื้อหาหลักสูตรทั่วไปที่เรียนมาตอนม.ปลายแล้วพอขึ้นปีสองหลักสูตรก็จะเริ่มยากขึ้น พอปีสามนะคะก็จะได้เรียนกับปรุงยา
ค่ะ แล้วก็สามปีแรกนะคะ จะเรียนทั่วไปก็คือวิทยาศาสตร์ เคมี คณิตศาสตร์ เรียนปกติค่ะ เป็นการทบทวนเนื้อหา ส่วนจะแบ่งเป็นสองสายนะคะ สาย care สาย care ก็คือการดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็สาย sci ก็คือการทำยา การผลิตยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จบ care จบสาย care ไปนะคะ ก็จะเป็นก็จะไปรับงานโรงพยาบาลโดยตรงเลย เงินเดือนสตาร์ทนะคะที่ของนักศึกษาที่จบมาใหม่เภสัชที่จบมาใหม่เลยก็ประมาณสามหมื่นต้นๆค่ะ ก็เภสัชหรือว่าแพทย์สาขาอื่นๆนะคะ ก็เรียนหกปีค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นการสรุปคร่าวๆนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะซัมมิดา
อ่ะ
คัมสมิดา